ต้นละ
เออ
ไปทานมันเถอะ
ใครบอกให้โอนเงินทุกบัญชีหนูหนูบอกว่าหนูบอกไว้หมดแล้วห้ามให้ใครโอนเงินให้หนู
ไม่ได้จะโอนออกเองเหร
เออ
อย่อมมีดีและตีปะ
ศูนย์
ย่อมทีมนี่
สีเล็บอ๋อเป็นสีนี้เลยค่ะ ฟิลเตอร์มันก็จะนวลๆเฉยๆแต่สีนี้เลย กำลังจะนัดเขาไปทำใหม่อยู่เดี๋ยวสัก มือฮื้อก่อนยังพอสิไปเพราะว่าแล้วเขาจะสิตกใจ ก็เจ็ดวันก็พอดีอะเนาะ
ค่ะ จริงๆเราต้องเจ็ดถึงสิบวันนะ
ที่แล้วว่าสิไปสาลานก็ยังสาเอาเลย
เดี๋ยวเขาจะตกใจใจเย็น
หล่อนิสัยดีให้เกียรติมากๆคนนะ ซอกระตาโตคือบอดว่า ซอหยกสั่งเลยซอแอนจะกินไร
บ่ชอบมึงบ่ชอบ
นอนอบอกถ้ามีโอกาสอยากไปเจอและกอดค่ะ
ซ้อแอนซื้อด้วยตัวเครื่องบินแล้วตอนนี้
อืม
นัตตี้จะนัตตี้ไม่กลับแล้วเหรอ
ใจง่ายใจง่าย อยู่ถึงวันอาทิตย์เหมือนพี่เลยผู้ใดหายใหญ่มากหอดวันอาทิตย์ อยู่เป็นโมกันเลย
จงค่ะ
คอยพา
คำเชิญเข้าไม่ได้เป็นไร
คำเชิญอะไรอะคะ พวกบ่ซื้อบัตรเนาะ
วัดราชดีได้ผู้สาวงาม
เออผมซื้อบัตรเนาะ
พวกบ่ซื้อบัตรอันที่ไปเขาของเขาฟรีๆอย่างเดียวบ่ใส่เงินเนาะ
ป้า ซอซอจะแต่งวันไหนคะวัน
ซอเข้มแต่ดี
วันไหนที่มาขอก็แต่งวันนั้นเลยค่ะ
อืมมา
หมายถึงไผดิ หมายถึงไผมาขอดิ
เออไผมาขอกับแจ้ง
ไอ้กับ
กล้าบ่ล่ะ
ผู้ใดที่มาขอก็ได้แต่ก็ได้
ผู้ใดมาขอก็ได้ก็แต่งเบิดอ่ะ ใช่ไหมพี่พิกกี้
ดูดิ
ท่านประธานเนาะ
นัตตี้เอ้ยแนนถ้าโอนเงินมาอีกนะพี่จะบล็อก
มันอี
มันใช่ไหมบอกว่าอย่าหามโอนบัญชีนี้ มันโอนมันผิด พี่มีบัญชีใหม่แล้ว <laughs> บัญชีนี้ออกเพราะว่าไม่อยากให้เงินเข้า
อี พี ไหนนะที่เกมจะไป มันมี อี พี ไหนยี่สิบเอ็ดเหรอ
ยี่สิบเก้าวันที่เก้าดิ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้ บ่ได้เสียบ่ได้จ่ายเงินมันเป็นจังซั่นล่ะคันคนจ่ายเงินน่ะเขาถือเด้
เดี๋ยวหาวันรับรถก่อนค่ะยังไม่ได้บอก
สิบยี่สิบเก้า ยี่สิบอยู่ไหน
เอาอย่างอีกบ่ บ่เอ่ยบ่เอาดอก
มียี่สิบเลย คือว่าเหมายี่สิบยี่สิบวะ
พี่พี่ อีกหลายมืออยู่อีกหลายมืออยู่
เขาเลยคอยหาทางเขายี่สิบคนเจอส่งยี่สิบให้ไหม
เบิ่งดูล่ะ กำลังปั่นมาให้แม่นบ่
ว่า
เย่แล้วถ่ายอยู่เด้นี่ใจจดใจจ่อ
เอ้าเมียก็ว่าเมียมีเออมี ยี่สิบ
ดูดิ เย่แล้วถ่ายอยู่ดิ